นิ้วชี้ด้านซ้ายกันลิ้น ส่วนนิ้วโป้งกันริมฝีปากนะคะ แล้วก็เห็นฟันสองซี่ ข้างขวาก็เช็ดเลย
สั้นแปรงทางด้านนอกและด้านในนะคะ ส่วนมือซ้ายให้พันผ้าอ้อมที่ชุบน้ำต้มสุกสะอาดที่เย็นแล้วเพื่อเอาไว้เช็ด
มือวางรองที่สันเหงือกเปล่าป้องกันลูกกัดฟันลงมา ใช้นิ้วโป้งแหวกริมฝีปากบนให้เห็นฟันที่จะแปรงชัดเจน ขยับแปรงแนวนอนสั้นๆ บริเวณละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง แปรงทั้งด้านนอกและด้านใน แปรงเสร็จใช้นิ้วโป้งเช็ดฟองออก และขยับนิ้วโป้งลง
แปรงฟันกันครับ
ครั้ง
อ่าปากครับผม
Open wide. Good job.
อ่า ทีนี้พอแปรงทางด้านนอกเสร็จปุ๊บเราเริ่มแปรงทางทางด้านใน อ่า ดาวิน open wide นี่นะคะ ไล่ไปอย่างนี้ จะแปรงด้านบดเคี้ยวพร้อม